จบ สำหรับเรื่องราวของหนุ่ม พีเค ปิยวัฒน์ เข็มเพชร ที่ตอนนี้กำลังถูกจับตาความสัมพันธ์มีรักครั้งใหม่กับ มิเรียน ซึ่งก่อนหน้านี้วงในเผยว่าฝ่ายชายได้ออกมายอมรับแล้วว่ากำลังคุยกันอยู่ ล่าสุดมิเรียนได้เปิดใจครั้งแรก ถึงประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นทั้งหมดกับความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับหนุ่ม พีเค ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการรู้จักกันเมื่อ หกถึงเจ็ด ปีก่อน พร้อมเผยสถานะล่าสุดของทั้งคู่ว่าสรุปแล้วเป็นแฟนกันจริงไหม เธอเกล่าว่า ก่อนหน้านี้เรารู้จักพี่พีเคมาสักระยะหนึ่ง ซึ่งเราก็ได้ถามทางความรู้สึกว่าเขาโอเคไหม เขาก็บอกว่าไม่ค่อยโอเคก็เลยไปเจอเขาร้านอาหารแถวบ้านเขา คุยไปสักระยะหนึ่งเรารู้สึกว่าเขาไม่โอเคจริงๆ และเขาก็เริ่มร้องไห้เราก็เลยถามว่าไหวไหม ซึ่งเขาก็ดูแย่มากในฐานะน้องคนหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเราเป็นห่วงเขาก็เลยอยู่เป็นเพื่อน เวลาคุยไปเขาก็จะดาว จำอะไรไม่ค่อยได้จำเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง หรือว่าทำอะไรไปแล้ว และเขาก็มีการดื่มเยอะ ซึ่งก็อยู่ที่บ้านนอนไม่ทำอะไรเลย ซึ่งเราไม่ได้รู้สึกเป็นห่วงแบบชู้สาวแต่เราเป็นห่วงแบบพี่น้อง ซึ่งเราก็เห็นเขาเสียใจก็รู้สึกว่าคนที่กำลังมีปัญหาไม่ควรอยู่คนเดียว แต่เขาก็พยายามที่จะอยู่คนเดียวมาเป็นอาทิตย์เราก็เลยรู้สึกว่าอยากชวนเขาไปพัทยา เราก็ไปเป็นเพื่อนแล้วก็ชวนลูกสาวไปด้วย มิเรียนกับพีเครู้จักกันมานานมากแล้วรู้จักกันผ่านครอบครัวประมาณ เจ็ดถึงแปด ปี ซึ่งเราก็เป็นพี่น้องกันบางทีก็ให้เขาช่วยไปทำงานบ้างตอนนี้ มิเรียนมีลูกแล้วค่ะ แต่ตอนนี้สถานะโสด สามีเสียชีวิตไปแล้วตั้งแต่ลูกเราได้เดือนหนึ่ง อธิบายเรื่องภาพยืมนอโจลี เธอให้ว่า มันเป็นเรื่องโจ๊กระหว่างเรากับพี่พีเคเป็นช่วงที่ระหว่างเราไปพัทยาเราก็พาเขาไปเดินทาง และพยายามให้เขารู้ว่าโลกภายนอกกับโลกในโซเชียลมันคนละแบบกัน และทุกคนก็ยิ้มให้เขามีความสุขกับเขา คราวนี้พอเราไปที่ไอคอนสยามไปกินข้าวกัน และเวลาคนมองมาที่พี่พีเคเขาก็จะมองเราตั้งแต่หัวจรดเท้า เราก็เลยคุยกันเล่นๆ ว่าหนูไม่ไหว แล้วก็เลยไปซื้อเสื้อมาแล้วเขียนว่ายิ้มนอโจลีนะ ซึ่งมันก็เล่นๆ ไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นข่าว ซึ่งเขาก็หัวเราะตอนนั้นเราก็เริ่มรู้สึกว่าเขาจากคนที่ดาวมากๆ และมีเพื่อนคนหนึ่งที่คอยดูแลเขา และทำให้เขารู้สึกว่ามันโอเคนะก็แค่นั้นเลย เราก็รู้สึกว่าเราทำให้เขาหัวเราะ และมีความสุขมากขึ้นสำหรับสถานะตอนนี้ของเรา อย่างที่บอกว่าเราผ่านการสูญเสีย สามีเสียชีวิต เราคุยกันแล้วเราก็หัวเราะเราอยู่ด้วยกัน แล้วเราก็มีความสุขไม่ได้มีแผนว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่ตอนนี้มีความสุขมาก และพี่พีเคก็ happy ซึ่งเขาก็ดูมีความสุขขึ้นใช่ไหมคะ ช่วงที่พี่พีเคมีข่าว เราก็บอกเขาว่าให้ออกมาให้ได้ แต่ถ้ามันไม่ได้เราก็ต้องยอมรับ เรารู้ว่าเขาคงเสียใจจากที่รู้จักกันมานาน เขาเป็นคนที่ take care ดูแลทุกคนที่อยู่รอบตัวเขาดีมาก เราก็แค่รู้สึกว่าทำไมทุกคนทำกับเขาแบบนี้ ซึ่งเราก็ฟังเขาพูดหลายวันวนไปวนมาเราก็คิดว่าทำไมเขาต้องรู้สึกผิดกับเรื่องเดิมๆ ตอนนี้สภาพจิตใจพีเคยังไม่โอเคอยู่ ทุกครั้งที่มีความรู้สึกที่วิ่งเข้ามาเขาก็อาจจะรู้สึกบ้างเราก็คิดว่ามันสามารถจะเดาได้ตลอดเวลาจากที่ยิ้มหรือหัวเราะมันก็กลายเป็นแบบร้องไห้อีกแล้ว แต่เราก็เข้าใจมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่เรารู้สึกว่าเขาไม่ควรอยู่คนเดียวรู้สึกว่าคนเศร้าหรือมีปัญหาอยู่คนเดียวไม่ได้ เพราะเราเองก็ผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องงานสำหรับมิเรียน ชื่อจริงก็คือสุเดชา อักเซลการ์ด ปัจจุบันอายุ สามสิบสอง ปี เป็นสาวเชียงใหม่ ลูกครึ่งไทยเดนมาร์ก สามารถพูดได้ สาม ภาษา คือ ไทย อังกฤษ และเดนมาร์ก การศึกษาระดับปริญญาโท Hult University หลักสูตร Executive เอ็ม บี เอ เคยเป็นผู้เข้าประกวดเวที Miss Universe Thailand สองพันสิบแปด ที่ติดอันดับหนึ่งใน สิบ ตัวเต็งของเวที และประกวดร้องเพลงบนเวที Thailand's Got Talent สองพันสิบแปด ตอนนี้เป็นเจ้าของบริษัทน้ำมันมะพร้าวที่เชียงใหม่ ที่ผ่านมา พีเค กับมิเรียน นั้นรู้จักกันมานานหลายปีแล้ว ก่อนที่ฝ่ายชายจะเปิดเผยว่ากำลังอยู่ในสถานะดูใจกัน และที่ผ่านมา พีเค ยังได้เข้าไปอวยพรวันเกิดฝ่ายหญิงเมื่อช่วงสองเดือนก่อนอีกด้วย